ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ พุ่มใหญ่กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ กลางออกบานมากเลย นี่ค่ะดอกเขาแม่ปานก็เคยเพิ่งจะเห็นดอกเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกเขาสามดอกเลยนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่นะคะ หูเขาก็จะชิดกันนะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ พุ่มใหญ่มาก ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะเห็นไหมคะ แต่ก่อนต้นเล็กๆเองนะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้โหใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะแทง แทงหลอดออกมา ใบก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะแต่ยังไม่ทันกลางใบมากเท่าไหร่นะคะ กอเขาค่ะ สีเขียวสวยนะคะเพื่อนๆลายชัดเจน กระถางนี้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ใบมันเงาเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปบำรุงนะคะว่าทำสูตรไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนของเรานะคะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะที่แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ค่ะในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีวิตามินนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็บำรุงให้ดินร่วนซุยทำให้แตกยอดแตกใบนะคะทำให้ใบเขียวใบมันเงานะคะ นี่ค่ะแม่ปานก็จะใช้กับเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์โกเมนของแม่ปานเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวนี้ค่ะ ต ต่อมาแม่ปางก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็บำรุงดินทำให้ดินดีทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ไล่มดไล่แมลงในดินได้ด้วยนะคะ ปรับสภาพดินตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะทำให้ ต้นไม้ของเรา ต้นแข็งแรง ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็บำรุงให้ลำต้นแข็งแรง บำรุงรากนะคะ ให้รากชอนชัยหาอาหาร ได้ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ ทำให้ใบสดชื่นค่ะ ค่ะ และเรามาลงมือทำส่วนผสมกันเลยนะคะ แม่ปางก็จะ ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่ปางก็จะกะกะเอานะคะเพื่อนๆประมาณครึ่งแก้วนะคะห้าสิบมล ก็จะประมาณนี้นะคะห้าสิบมลเทลงไปเลยค่ะ น้ำซาข้าวนี่ก็ประมาณห้าลิตรนะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะใส่ไปหนึ่งฝาค่ะ ทำให้ใบสดชื่นนะคะใบมันเงาได้เช่นกันค่ะ ค่ะและเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรนี้ใช้ได้บ่อยๆได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่เป็นอันตรายนะคะ ยิ่งทำให้พืช ไม้ประดับของเราสีสวยนะคะ ลำต้นใหญ่ ใบมันเงานะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ใช้ได้บ่อยๆได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปรดเลยนะคะไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะสวยมากเลยค่ะใบมันเงาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใบใหญ่ใบมันเงานะคะ โอ้โห ก้านก็แข็งแรงด้วยค่ะเพื่อนๆใบใหญ่มากสองฝ่ามือยังไม่เต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใหญ่จริงๆเลยค่ะพี่ตาลก็จะมาใช้รดเลยนะคะ รดเลยค่ะ สองถ้วยเลย นี่เห็นไหมคะ ออกดอกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกเขาก็จะสวยนะคะ ค่ะดูกระถางนี้ก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆใบใหญ่สีสวยใบมันเงาเลยค่ะเพื่อนๆแทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ ลดเลยค่ะ สองถ้วยเลยบำรุงเข้าไปเลยนะคะ เสน่ห์จันแดงเขาไม่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆเอาไว้ในร่มนะคะใต้ร่มต้นไม้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาก็จะใบเขียวสวยใบมันเงาเลยนะคะถ้าอยู่ในร่มค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูกระถางนี้ยิ่งใบใหญ่สวยมากเลยค่ะ ใบมันวาวด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆใบใหญ่มาก ก้านเขาแข็งแรงนะคะเพื่อนๆแม่ปางก็จะใช้รถเลย สองถ้วยเลยนะคะ ก็กำลังออกดอกเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เขากำลังออกดอกค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก ใบมันวาวมันเงาเลยนะคะ เพื่อนๆนำหามาปลูกได้เลยนะคะ เป็นต้นไม้สิริมงคลนะคะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า หน้านี้เป็นหน้าเขาออกดอกหรือเปล่านะคะ เขาก็จะออกดอกแทบทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ของแม่ปานเห็นไหมคะ ออกดอกบ่อยมากเลย นี่ค่ะ ก็จะแทงหลอดออกมาเช่นกันนะคะ ดูใบเขาค่ะ ใบใหญ่ใบสวยมากเลย ใช้รถเลยค่ะ สองถ้วยเลย บำรุงเข้าไปเลยนะคะ มีแต่กระถางใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงแป๊บเดียวค่ะ เลี้ยงไม่นานนะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากเลยค่ะ ค่ะกระถางนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ ก็เอามายังไม่ถึงเดือนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เริ่มโตแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังเจริญเติบโตแม่ปางก็จะใช้รถเลยค่ะ ยกถังเลยนะคะรถเลยนี่ค่ะ ก้านเขาก็แข็งแรงนะคะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ มีแต่ใบสวยๆนะคะ ค่ะคลิปนี้แม่ปางก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีแต่กระถางสวยๆนะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยนะคะ